ทุกคนเราอยู่ที่เบญจธารานะครับบูติคเพลสโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยนะฮะตรงนี้จะเป็น เอส ซี จี บุญถาวร ถ้าเกิดตรงไปก็จะมีห้างใหญ่เรียงรายกันไปเลยฮะบิ๊กซีหนึ่งบิ๊กซีสองโรบินสันโลตัสแมคโครแล้วก็ก่อนจะถึงโลโลตัสใช่ไหมฮะก็จะเป็นทางเข้าเป็นห้างทเวนตี้เป็นร้านช็อปขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาท เดินจากนี้ไปก็ประมาณโลสองโลสามโลประมาณนี้ก็จะเจอร้าน Coffee Ma ไปมาแล้วเลิศมาก แต่เบญจธารานี่เป็นจุดสายกลางนะ เดินตรงนี้ค่ะวงเวียนพระนารายณ์อุ้ยฝนตกทุกคนพายุเข้าช่วงนี้ ฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยเราจะทานอาหารเช้าอร่อยๆที่โรงแรมนะฮะแล้วก็จะไปทานอาหารใต้วางแผนคร่าวๆไปแล้วก็ไปหาข้าวขาหมูเอ่อข้าวอะไรเขาเรียกข้าวมันไก่อร่อยๆประมาณอย่างเงี้ยฮะแถวแถวเอ่อศาลพระกาฬดีไหมจะได้ถ่ายรูปบรรยากาศเพราะมีคนเรียกร้องมาเหมือนกันนะ บอกว่าให้ช่วยโปรโมทลพบุรีให้หน่อย เพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่าลพบุรีมีลิงเยอะอย่างเงี้ยคนจะไม่ค่อยกล้าเข้าเมือง แต่จริงๆมาเส้นนอกเมืองอ่ะทุกคนจากวงเวียนพระนารายณ์หันหน้ามาทางนี้ก็จะเจอเบญจธารามาพักที่นี่สะดวกสบาย ฝนตกหนักทุกคนเดี๋ยวเราไปกินไปกินอาหารกันดูห้องสิหรูหรา หรูหราเลิศอลังการชอบมากนอนสบายมีความสุขมากทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันวันนี้เราไปกิน Coffee Ma ใช่ไหมเราก็มี take away มาฮะทุกคนจ๋า นี่ฮะเรามากินกันดีกว่าฮะดูดวลเพลงชิงทุนทุกคน ดูสิบรรยากาศดีมาก จะบอกให้โลกรู้นะฮะว่าเบญจธาราอยู่ไม่ไกลจากวงเวียนนารายณ์นะฮะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งครองราชย์สามสิบสองปีนะเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเราต้องไม่ลืมบุญคุณของพระมหากษัตริย์เพราะว่าแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนนะฮะแล้วก็เรามีความสุขกันมา เพราะบูรพกษัตริย์ที่มีบุญคุณกับประเทศชาติของเราหันมาลพบุรีมาพักที่เบญจธาราเดินทางไปอีกสิบห้ากิโลก็ถึงพระพุทธบาทสระบุรีแล้วอ่ะทุกคนไปอีกประมาณสามสิบโลก็ถึงตัวเมืองสระบุรีเลิศมากทุกคนเนี่ยค่ะห้องอาหารเช้าอยู่ข้างล่างตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นเมนูอาหารเป็นตามสั่งได้เลยค่ะทุกคน สามสี่ เมนูเลือกเอาเลยค่ะกินแบบจุกๆแล้วก็มีขนมปงกาแฟกาแฟดูชอบจังเลยเวลามีบรรยากาศแบบฝนจะตกเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องอยู่ในที่ที่สงบปลอดภัย นะฮะนี่ฮะเห็นไหมธนาคารออกไปก็ไม่ไกลฮะเป็นเส้นตรงนี้เขาบอกพหลโยธินหรอเราก็นึกว่าชื่อถนนพระนารายณ์มหาราชเพราะเข้ามาในซอยตรงนี้ชื่อเขาสามยอดซอยที่สามสิบเอ็ดทุกคนอ่ะฝนตกแล้วทุกคนอ่ะถ่ายรูปฝนตกสดๆเลยฮะ นี่ฮะ ฝนตกไปไหนไม่ได้ฮะทุกคนจริงๆวันนี้เราวางแผนจะไปกินชาบูอู๊ดเป็นต่อตรงเนี้ยฮะตรงแถวหลังบิ๊กซีแต่บังเอิญว่า ไม่เอาดีกว่าฝนฟ้านะฮะกินนี่ดีกว่าทุกคน จากมะฮะ Coffee Ma เรามากินยำหมูยอกันแล้วก็ กิน ปอเปี๊ยะขนมเอ่อเพราะว่าที่ Coffee Ma เนี่ยเขาจะมีแหนมเนืองเป็นชุดเลยฮะชุดสองร้อยกว่าบาททุกคนสั่งได้แล้วก็มีพวกหมูยงหมูยอเขาทำเองเลยนะฮะ homemade แล้วก็มีเนี่ยฮะแหนมเนืองเป็นชุดเดี๋ยวเรากินกันสดๆตรงนี้เลยแล้วก็ดูรายการดวลเพลงชิงทุนลุ้นกันไปว่าแชมป์ น้องกีตาร์จะรักษาแชมป์ไว้ได้ไหมทุกคนเนี่ยห้องเลิศมากชอบมากค่ะบริการดีแม่บ้านก็น่ารักนะฮะแล้วก็พนักงานก็กันเองมากๆเลยทุกคน นี่ฮะทุกคนแหนมเนืองจริงๆเป็น box set เลยนะฮะทุกคนอันนี้ก็เป็นแผ่นแป้งทุกคน นะฮะจริงๆอย่างที่บอกอาหารเวียดนามเป็นอาหารที่แบบคุณภาพมากเขามีเขามีกรรมวิธีที่เรียกว่ามีเทคนิคนะฮะเขาจะกินยังไงเขาจะรู้ในเรื่องของการเป็นห้าธาตุอะฮะครบถ้วนสารอาหารนะฮะคาร์โบไฮเดรตไขมันอะไรประมาณนี้แล้วก็มีห้าสีขาวดำเหลืองเขียวแดงดำนี่อาจจะเป็นแนวแบบดำๆจากอะไรอะ เหมือนกับ เออวัตถุดิบ ที่มาจากสีดำก็มี แครหลงแครอทอะไรพวกนี้นะฮะอย่างแหนมเนืองอย่างเงี้ยฮะ ก็จะมีสีขงสีเขียวก็พูดไปนะฮะแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็ผักแพรวผักเพลวอะไรอย่างเงี้ยฮะ มิ้นท์เหมือนนะฮะสมุนไพรแล้วก็ในส่วนของน้ำจิ้มก็ต้องเคี่ยวกันนะฮะแล้วก็นี่ฮะในความเป็นแหนมเนืองที่เขาย่างเนี่ยก็ใช้หมูตะโพกค่ะไม่มีมัน นะฮะอันถึงบอกว่าแหนมเนืองจริงๆก็ออกเสียงแหนมเนืองนะแหนมเนืองนะเป็นภาษาเวียดนาม แล้วก็ของเขาก็จะทำเป็นชิ้นๆคำๆเลยฮะแต่ของเรานี่จะเน้นใช้มือนะฮะต้องกินกันไม่เลอะเทอะฮะทุกคนจ๋าถึงจะน่ากินแต่เอาเหอะเน้นความอร่อยสะดวกนะทุกคนอย่าไปซีเรียส แต่ทั้งเวียดนามเขาจะแบบมีวัฒนธรรมการกินที่เรียกว่ามีวัฒนธรรมที่สวยงามเหมือนกันนะมีคุณภาพอยู่นะอาหารของเขาไม่ว่าจะปอเปี๊ยะสดก๋วยเตี๋ยวยวนที่นี่ฮะ มาเอ่อมาเอ่อ Coffee Ma เนี่ยก็จะมีก๋วยเตี๋ยวยวนด้วยฮะที่ขึ้นชื่อแล้วก็มีหมูยอขายเป็นบ้อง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 ไปกินที่บ้านทำน้ำจิ้มยำได้แล้วก็ปอเปี๊ยะนี่ฮะก็ทอดกันเลยแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคนอยู่ตรงทเวนตี้อะฮะ นะฮะตรงทเวนตี้หลังโลทะลุโรบินสันที่มีเมเจอร์โรงหนังเดินจากที่นี้ไปประมาณกิโลสองโลสามโลประมาณนี้ฮะทุกคน ตรงนั้นก็จะมีเป็นต่อชาบูเหมือนกันนะทุกคนมีร้านอาหารเยอะฮะ ลพบุรีเจริญมากทุกคน นะฮะอ่ะกินนะฮะมาที่เบญจธาราเรารักโรงแรมนี้มากเพราะว่าอย่างที่บอกเรามาแล้วเหมือนเราอยู่บ้าน นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเป็นไปได้นะมีโอกาสเราอาจจะไปสวนสัตว์ลพบุรีดีไหมเพราะคนชอบมองว่าสวนสัตว์ลพบุรีทารุณกรรมอยู่หรือเปล่าเพราะมันมีข่าวออกมาไม่ค่อยดีไงฮะหลังๆอ่ะเราต้องช่วยโปรโมทลพบุรีบอกต่อสิ่งดีๆให้กันมาลพบุรีก็มาพักที่เบญจธารา นะฮะแล้วก็ตั้งหลักที่นี่ใกล้วงเวียนนารายณ์ฮะแล้วก็ไปแกงใต้แกงใต้แก้วเจ้าจอมดังมากเลยนะที่นี่เขาบอกและที่สำคัญถ้าเป็นคาเฟ่แนวกาแฟสด นะฮะแล้วก็เป็นแหนมเนืองด้วยนะฮะก็ต้องนี่หา Coffee Ma หาหาไม่ยากอ่ะกินก่อนทุกคนขอกินปอเปี๊ยะแล้วกันเนาะลืมปอเปี๊ยะทุกคนจากนี่ฮะ น้ำจิ้มก็อร่อยมากเลยทุกคนจะบอกให้ อ่ะป้อน อืม อืม อร่อยมาก นี่ดวลเพลงชิงทุนค่ะทุกคน มาดูฝนกันไหม อุ๊ยตกหนักมากอะทุกคนดูสิ อืม อืมดูสิ นี่ฮะเราทำเผด็จศึกแบบนี้ให้ง่ายนะก็ต้องถ่ายไปมือนึงเดี๋ยวจะต้องราดเนี่ยฮะซอสของเขาของแหนมเนืองโดยเฉพาะเลยอร่อยมากขอบอกนี่ฮะทุกคนกินมือเดียวนะฮะก็เลยออกมาสภาพแบบนี้อืมอร่อยมากทุกคนน้ำซอสเขานี่ฮะ อ่า อืม ยำหมูยอก็แซ่บฮะ จริงๆที่ลพบุรีเนี่ยนะฮะเดินมา ห้ากิโลเนี่ยไม่ถือว่าไกลหรอกฮะเดินชมเมืองเพลินมาผ่านวงเวียนสระแก้ว ตรงนั้นที่เราไปกินย่างเนยมาฮะเลิศมาก แล้วก็เดินมาก็จะเจอวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะฮะ ก็จะใกล้เบญจธาราแล้วแหละ นะฮะ อืมเอาป้อนทุกคน อืมอร่อยมาก อย่างที่บอก <coughs> ของดี ลพบุรีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนะ เขาวงพระจันทร์ไงเขาจะมีงานเขาวงพระจันทร์ เขาพระงามแต่ที่เราอยู่ที่เขาสามยอดนะฮะ เขาสามยอดซอยสามสิบเอ็ดติดกับ เอ่อ เอส ซี จี เส้นทางโรบินสันเส้นทางโลตัสเส้นทางแมคโครจะมาทางนี้หมดเลย นะฮะ เวลากลางพฤษภาประมาณเออโทษกรกฎาอย่าลืมนะงานเทศกระท้อนนะของดีกระท้อนเขาอลังการมากงานเขาใหญ่มากแล้วก็ปลายปีก็จะเป็นงานสมเด็จแผ่นดินพระนารายณ์ ก็จะเป็นงานฤดูหนาวหน้ามานะทุกคนว่าพักที่นี่ค่ะ มาตั้งหลักที่วงเวียน สมเด็จพระนารายณ์นี่แหละใกล้กับโรงแรมเบญจธาราเลยทุกคน โรงแรมเลิศนะฮะชอบบริการชอบสภาพโรงแรมที่แบบว่ามีความเป็นตำนานอยู่แล้วก็มีความเป็นรีสอร์ท นะฮะสงบเงียบมีความเป็นส่วนตัวสูงเลิศชอบมากขอบอกนะฮะแล้วก็ไปไหนหาของกินก็ง่ายฮะทุกคนอ่ะป้อน เดี๋ยวก่อนนะต้องตักอย่างนี้หรือเปล่า พอดีต้องถ่ายไปมือไปนะฮะทุกคน น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลย Coffee Ma อันนี้นะฮะ กินในห้องเลิศๆแบบนี้ไว้แต่ละอีเอ อืมอร่อยมาก